12 ข้อนะคะที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคู่รักแย่ลงนะคะ ซึ่ง 12 ข้อนี้นะถ้าเกิดว่าคุณได้รู้ก่อนนะคะ คุณได้ปรับก่อน คุณก็เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จในความรักก่อนนั่นเองเนาะเรื่องความรักเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องมีข้อมูลเยอะๆนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ต้องใช้ศิลปะอะไรบ้าง ต้องมีทักษะอะไรบ้าง ไม่ใช่ว่าเราไม่สนใจรักคือรักเห็นเฉยๆนั่งเฉยๆเขาก็รักไม่ใช่เลย ความรักเป็นเรื่องของ ความรู้จิตวิทยาข้อมูลที่เราสามารถที่จะ ถ้ารู้มากเราจะสามารถอยู่ร่วมกับอีกคนหนึ่งได้อย่างมีความสุข แต่ถ้าเราไม่รู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์เลย เราไม่เคยคิดที่จะทำความเข้าใจกับมัน คุณรู้ไหมว่าความสัมพันธ์ของคุณอาจจะดิ่งลงก็ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้วิธีการดีลกับคู่รักของเรานั่นเองนะคะเอามาดูกันข้อแรกมีอะไรบ้าง แต่ว่าคลิปนี้ยาวหน่อย <laughs> ฟังดีๆ ทุกสิ่งที่ให้เนี่ยเป็นประโยชน์ทั้งหมดเอามาดูกันนะ ข้อแรกค่ะ เราไม่พูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญต่อกัน ถามว่าสำคัญไหมที่จะต้องพูดสำคัญมากนะคะ เรื่องอะไรบ้าง เรื่องลูกอย่างเงี้ย เราไม่เคยพูดเลยว่าเราจะเอายังไง จะมีกี่คน จะให้ลูก เป็นไปในทิศทางไหนอย่างที่เราต้องการอะไรเงี้ย บางทีถ้าคุณลองคุยกัน คุณอาจจะได้คำตอบที่ไม่เหมือนกันก็ได้ คุณอาจจะแบบอ้าวเธอคิดอย่างนี้เรื่องลูกเหรอ อีกคนก็คิดอีกแบบนึง แต่ถ้าเกิดว่าเราได้คุยกันเนี่ย เราจะรู้เลยว่าโอ้ยอีกคนนึงคิดอย่างนี้เหรอ เอ๊ะจะทำยังไงดีนะ ถึงจะแบบจูนกันคนละครึ่งทาง หรือว่าอ่ะอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะยอมไปเลยก็ได้นะคะ แต่เราต้องคุยก่อนนะ เรื่องลูกนี่ก็สำคัญ เรื่องการเงินสำคัญไหมสำคัญมาก เราจะวางแผนยังไงในการหารายได้ทำธุรกิจเก็บเงินจะวางแผนสิ่งนั้นยังไง เราจะมีอนาคตรูปแบบไหนนะคะ เราจะอยู่ที่นี่ที่เดิม หรือเราจะย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่อื่น หรือเราจะวางแผนเก็บเงินแล้วไปปลูกบ้านกันต่างจังหวัดอะไรเงี้ย คือเรื่องสำคัญแบบนี้คุณต้องคุย หรืออาจจะเป็นเรื่องญาติพี่น้องนะคะ เรื่องแบบนี้ต้องคุยไหมคุณว่า ต้องคุยนะ แต่คุณสองคนจะต้องเปิดใจเปิดอกนะคะจำไว้ว่าให้ยึดว่าคู่ชีวิตเป็น priority แรก เป็นคนสำคัญที่สุดของคุณเนาะคุณต้องเข้าข้างคนของคุณก่อนนะ ไม่ใช่คุณไปเข้าข้างญาติพี่น้อง ไม่ใช่คุณไปเข้าข้างเพื่อนอะไรเงี้ย มันจะทำให้ความรักของคุณพังนะคะ อันนี้เป็นงานวิจัยเป็นจิตวิทยาเลย คนที่สำคัญที่สุด ถ้าเกิดคุณแต่งงานแล้ว คุณมีคู่แล้วก็คือคู่ครองของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นจงคุยเรื่องสำคัญสำคัญกับเขาให้หมดนะคะ สิ่งนี้มันแสดงออกถึงความจริงใจด้วย ข้อ2 เราไม่บอกความรู้สึกของเราให้อีกคนหนึ่งเขารู้ว่าตอนนี้รู้สึกอะไร โกรธอะไร ดีใจอะไร เสียใจอะไรอยู่ เศร้าอะไร คิดมากเรื่องอะไร กังวลอยู่กับเรื่องอะไร ต้องบอกนะคะ คือเราจะไปเดาให้อีกคนนึงเขามารู้สึกอย่างที่เรารู้สึกตอนนี้มันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ 100% ถูกไหมเพราะว่าในหัวของแต่ละคนนี้เขาก็จะคิดแต่เรื่องของเขาเองคิดแต่เรื่องอนาคตของเขาคิดแต่เรื่องเอาวันนี้เขาเจออะไรมาบ้างคิดถึงเรื่องเพื่อนเรื่องพ่อแม่เรื่องพี่น้องปู่ย่าตายายของเขาเยอะแยะเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นการที่เราอยู่ร่วมกันสองคนเนี่ย เวลาเกิดอะไรเราขึ้นมาเราต้องบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราอยากให้ตัวเองปรับอันนี้หน่อยได้ไหมอ่ะเรารู้สึกว่าทำแบบนี้มันไม่สบายใจเลยอ่ะช่วยหน่อยได้ไหมนะคุยกันได้นะคะแต่อย่าไปคาดหวังว่าเขาต้องมาคิดหรือว่ารู้คุณทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้โดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยเขาเป็นอะไรที่ถ้าคุณไม่บอกเขาไม่รู้เลย เขาไม่สามารถที่จะเดาใจหรือว่าอ่านใจคุณได้เขาไม่ได้เก่งเหมือนผู้หญิงผู้หญิงจะแบบเซนส์เขาจะแรงเห็นอาการนิดเดียวเขาก็จะรู้แล้วว่าเอาตอนนี้แฟนเขาเป็นอะไรอยู่ถูกไหมคะแต่ถ้าเราเป็นผู้หญิงเนี่ยเราอย่าไปคาดหวังว่าเขาต้องรู้สิ่งที่เราคิดทั้งหมดต้องสื่อสารออกไปเยอะๆนะคะพูดคุยกันว่าตัวเองตอนนี้รู้สึกอะไรข้อ3นะคะคุณเก็บแต้มเก็บคะแนนคู่รักของคุณไปเรื่อยๆอ่ะอันเนี้ยมันไม่ work นะจ๊ะเช่นสมมุติคุณบอกว่าตอนที่เริ่มต้นแต่งงานกันคุณให้เขา100คะแนนแล้วพออยู่ๆไปเนี่ยหนูคิดว่าตอนนี้เขาเหลือ20แล้วล่ะครูเขาเหลือ5แล้วล่ะหนูทนเพราะเงิน <laughs> หรือว่าหนูทนเพราะหนูไม่อยากอายคน อันนี้ความสัมพันธ์เก็บแต้มเก็บเป็นคะแนนเลย มันไม่ work เพราะว่า มันจะไม่ยั่งยืนนะคะคือคุณพร้อมที่จะไปได้ตลอดนะถ้าเกิดเรามานั่งเก็บคะแนนกันแบบนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่เราพบว่าคู่ของเราเนี่ยเขาเริ่มที่จะไปกับเราไม่ได้หรือว่ามีอะไรที่มันคิดเห็นไม่ตรงกันแล้วจับเข่าคุยกันนะจ๊ะคุยกันการพูดคุยการสื่อสารคือวิธีการที่ดีมากๆในความรักความสัมพันธ์ เนาะเพราะฉะนั้นอย่ามีความสัมพันธ์แบบเก็บคะแนนข้อ4นะคะ ปล่อยปัญหาให้หมักหมมแล้วไม่แก้ไข อ่ะสิ่งนี้ทำให้คู่รักหลายคู่ต้องเลิกลากันไปเยอะมากเพราะว่า มันสะสมไปเรื่อยๆเนาะเช่นสมมุติเราไม่พอใจที่แฟนเราเป็นคนสกปรกไม่เก็บที่นอนไม่ดูแลเสื้อผ้าอะไรเลยในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราปล่อยให้รกรุงรังไปหมดเราเก็บความรู้สึกแบบนี้ไว้สะสมสะสมเราไม่พูดนะคะมันก็กลายเป็นวันนึงแบบ มันสุดจริงๆอ่ะมันไม่ไหวแล้วอ่ะแล้วอีกอย่างนึงบางทีคุณก็แบบ ไปดึงเรื่องอื่นขึ้นมาด้วย <laughs> กลายเป็นเรื่องที่แบบเอ้ยไม่น่าจะเกิดขึ้นแต่มันก็เกิดคือเรื่องที่มันเล็กๆน้อยๆนะคะถ้าสมมติว่าเราไม่พอใจให้คุณใช้วิธีการพูดที่นิ่มนวลหน่อยนะบอกว่าตัวเองปรับตรงนี้หน่อยสินะเรารู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วมันรกมากเลยอะเรารู้สึกเราไม่มีสมาธิในการโฟกัสอะไรเลยเพราะว่าเห็นรอบตัวแบบข้าวของเต็มไปหมดช่วยหน่อยได้ไหมเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องบอกนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณหมักหมมไว้สะสมไว้มันจะเป็นปัญหาที่เรื้อรังและไม่สามารถแก้ได้พอจะคุยกันจริงๆคุณไม่พร้อมจะคุยแล้วไงเพราะว่าในใจคุณมันคุกรุ่นไปหมดเก็ตไหมคะอย่าเก็บสะสมเรื่องไม่ดีไว้พูดคุยกันข้อ5เวลาเราขอโทษเนี่ยเราอย่าขอโทษอะไรที่มันแบบผ่านเลยผ่านไป ขอโทษ แล้วก็หน้าบึ้งหน้างอเหมือนเดิมหรือว่าขอโทษขอโทษแล้วกัน <laughs> นางเอกละครมาเต็ม <laughs> ไม่ได้นะจ๊ะความรัก คือสิ่งที่คุณต้องจริงใจต่อกันโดยเฉพาะเรื่องความรู้สึกถ้าเราบอกว่าเราขอโทษมองตาจ้ะสบตาเขาบอกว่าขอโทษจริงๆนะเรื่องนี้เราผิดไปแล้วเราจะไม่ทำอีกแล้วเลยเรารู้แล้วว่าเราผิดอะไรบ้างเรารู้สึกว่าเราทำให้เธอเสียใจอ่ะเราขอโทษมากๆขอโทษจริงๆนี่คือการพูดแสดงการขอโทษแบบจริงใจ <laughs> อย่ามองจิ้งจกอย่ามองเพดานอย่ามองอันอื่นคือการที่เราพูดขอโทษเนี่ยมันเป็นการลดอีโก้ลงมานะคะแสดงความกล้าหาญว่าเฮ้ยฉันกล้าหาญพอที่ฉันจะรับผิดนะคนแบบนี้น่ารักแล้วก็มีเสน่ห์แต่ถ้าเราเป็นคนที่ผิด แล้วก็ไม่ยอมขอโทษด้วยหรือขอโทษแบบไม่จริงใจอย่างเงี้ยคู่ชีวิตเราจะมองว่า มันไม่ใช่อ่ะมันทำไมเหรอการขอโทษกับสิ่งที่ผิดมันผิดมันยากเย็นตรงไหน <laughs> ถูกไหมแต่ถ้าคุณทำได้นะคุณรู้ไหมว่าแฟนหรือคู่รักของคุณเนี่ยเขาจะเทใจทั้งหมดให้กับคุณเลยเพราะเขารู้สึกว่าคุณรักเขาข้อ6โทษแต่คนอื่นแต่ไม่เคยโทษตัวเองนะคะ ซึ่งอันนี้มันเกิดจากการที่เรามีทิฐิเยอะมีอีโก้เยอะเนาะหรือว่าฉันเป็นคนที่ฉันไม่เคยผิดอะไรเลยก็มีเหมือนกันนะคะแต่ว่าการที่เราพอยต์ไปหาคนอื่นตลอดเวลาเกิดความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นกับคู่ชีวิตเรา เราพอยต์ไปที่คนนั้นผิดเพราะคนนั้นพวกเราถึงเป็นแบบนี้เพราะคนนั้นฉันถึงเป็นแบบนี้เพราะคนนั้นเธอถึงเป็นแบบนี้คือมันโยนไปหาคนอื่นหมดเลยทั้งที่จริงเนี่ยบางทีความผิดพลาดหลายๆอย่างเนี่ยเรามีส่วนในนั้นอยู่ด้วยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นต้องแก้ที่ตัวเองก่อน <laughs> ก่อนที่จะไปแก้คนอื่นเพราะแก้คนอื่นแก้ยากที่สุดใช่ไหมเราต้องแก้ที่ตัวเราเองก่อนพยายามพิจารณาตัวเองว่า เรื่องนี้เราผิดอะไรเอ๊ะหรือว่าเราผิดนัดเองเอ๊ะหรือว่าเราไปสายเอ๊ะหรือว่าเราเป็นคนที่ผิดคำพูดซะเองอะไรอย่างเงี้ยเราต้องคิดถึงตัวเองก่อนแต่ถ้าโอเคเราไม่ได้ผิดอันนั้นเราค่อยใช้วิธีการอีกแบบนึงเพื่อที่จะชี้ให้เขาเห็นว่าเธอผิดนิดนึงนะจ๊ะแต่ว่าต้องเป็นศิลปะเนาะใช้ทักษะในการพูดไม่ใช่ว่าโทษอย่างเดียวเพราะเธอนั่นแหละอันเนี้ย ไม่มีใครอยากฟังถูกไหมข้อ7นะคะข้อนี้สำคัญมาก เราอย่าเป็นคนที่เก็บ ทุกรายละเอียดทุกอย่างรอบตัวเรามาคิดทั้งหมดและโดยเฉพาะคนที่คิดอดีตเนี่ยค่ะมันจบไปแล้วอ่ะแต่เรายังดึงเข้ามาพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆเลยอ่ะดึงมาเป็น point เป็นประเด็นสำคัญเป็นจุดบอด ของสถานการณ์วันนั้นไปเลยทั้งที่มันจบเรื่องราวมันผ่านมาแล้วมันอยู่ข้างหลังแล้ว นะคะก็ยังดึงมาพูดให้มันลามมาให้มันมีเรื่องได้มีปัญหาหนักใจกัน พวกเรารู้ไหมว่าคนที่ชอบพูดถึงเรื่องอดีตหรือว่าความ ความแย่ๆอะไรหลายๆอย่างในชีวิตเนี่ยของคนรักหรือว่าสมมติเป็นเรื่องญาติพี่น้องเรื่องอะไรก็แล้วแต่ดึงประเด็นดราม่ามาพูดบ่อยๆเนี่ยเขาเรียกว่าบริโภค negative เรื่องที่เป็นลบๆเรารู้สึกว่าสมองเราคุ้นชินกับอะไรแบบนี้เราโปรแกรมแบบนี้กับตัวเองมาเยอะนึกออกไหมเราก็เลยอยากจะพูดถึงมันอยากจะเล่าสักหน่อยนึงซิอะไรอย่างเงี้ยเราเคยชินนะคะอันนี้เป็นงานวิจัยเนาะเป็นสิ่งที่ ครูอยากจะบอกว่าการที่เราไปดึงอดีตกลับมาที่อยู่ปัจจุบันเนี่ย <laughs> กลับมาพูดกับแฟนเนี่ยเป็นการทำให้ความรักความสัมพันธ์ค่อยๆแย่ลงไปเรื่อยๆและไม่ต้องโทษใครโทษตัวเอง นะคะอย่าไปโทษคนรักว่าเขาไม่ดีอะครูเกสที่ผ่านมาเขาไม่ดีมันจบไปแล้วนะคะถ้าสมมุติว่าเราพูดถึงปัจจุบันณตอนนี้ฉันอยู่กับเธอคือเวลาที่ดีที่สุดของเราสองคนแล้วเนาะแล้วก็ให้เราโฟกัสไปข้างหน้าเลยไม่ต้องโฟกัสไปไกลโฟกัสไปแบบพรุ่งนี้มะรืนนี้หรือว่าเดือนหน้าอะไรเงี้ยพอแล้วอย่าไปคิดอะไรเยอะมากมายไม่อย่างนั้นคุณจะหมดความสุขนะคะการที่คนเราอยู่กับปัจจุบันไม่ได้อันเนี้ย คุณกำลังสูญเสียเวลาที่มีคุณภาพมากๆไปใช่ไหมสมมุติเราเป็นคนที่กังวลว่ากลัวแฟนมีกิ๊กนะคะ มีหรือยังบางทียังไม่มีใช่ไหมหรือว่าเขาเคยมีมาแล้วแต่ว่าเขาปรับปรุงตัวเองแล้วเขาจบไปแล้วเขามีแค่คุณคนเดียวอย่างเงี้ยถ้าเราไปคิดถึงอดีตที่เขามีกิ๊กและเราไปคิดถึงอนาคตที่เขาอาจจะมีก็ได้อะไรเงี้ยโอ้คุณสูญเสียความสุขในปัจจุบันไปเลยเพราะว่าตอนนี้เขาอยู่กับคุณ ใช่ไหมคะแต่คุณกลับเห็นเวลาที่เขาอยู่กับคุณเนี่ยเป็นเวลาที่ไร้ค่าไม่มีค่าอะไรเลยกลายเป็นว่าคุณไม่มีความสุขในความสัมพันธ์นั้นเลยถูกไหมไม่มีเลยเพราะปัจจุบันคุณก็ไม่มีความสุขแล้วจะเอาอะไรมามีความสุขล่ะครูอยากให้พวกเราปรับในเรื่องแบบนี้เนาะพยายามอยู่กับปัจจุบันเยอะๆให้มากที่สุดก่อนถ้าเขายังไม่ได้ไปทำอะไรที่มันร้ายแรงผิดปกติอะไรมากมายคุณต้องรักเขามากๆให้แต่สิ่งดีๆให้คำพูดดีๆให้ช่วงเวลาดีๆมันมีอะไรดีๆเยอะแยะให้เราพูดถึงนะคะเพราะฉะนั้นครูเกตมองว่าอย่าไปเอาอะไรที่เป็นนกาทีฟเรื่องลบๆคนรอบกายภายนอกเข้ามาในชีวิตคู่ของคุณเลยเนาะอย่าไปให้ความสัมพันธ์มันต้องจบลงเพราะฝีมือของเราเองข้อ8เราไม่เคยพูดคุยกันเลยว่าเราต้องการให้ความสัมพันธ์ของเราสองคนเนี่ยเป็นไปในรูปแบบไหนนะคะถ้าเราไม่มีการพูดคุยกันแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรมันจะมีคนที่คาดหวังอะไรบางอย่างว่าเฮ้ย แฟนตาซีโลกความรักของฉันต้องเป็นแบบนี้นะแต่เราไม่บอกอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งไม่รู้อีกคนหนึ่งก็อยู่ในโลกของเขาฉันก็แค่นี้ฉันก็พอแล้วมั้ง <laughs> อันนี้ไม่ได้คุยกันมันทำให้มันสะสมความคาดหวังแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะยาวเลยจนวันหนึ่งคุณก็ไงทุกอย่างก็แบบทนไม่ได้แล้ว เลิกดีกว่าเพราะอีกคนหนึ่งไม่เป็นอย่างที่เราคิดเพราะฉะนั้นคุยกันนะคะว่าตัวเอง ปีนี้ เรามีลูกกันไหมเราแต่งงานกันไหมเราไปซื้อบ้านที่นู่นกันหรือเปล่าหรือว่าเราจะมีรถสักกี่คันดีเธอไปทำงานตรงนั้นฉันไปทำงานตรงนี้เราจะเก็บเงินกันยังไงเราจะเก็บเงินกันกี่เปอร์เซ็นต์เราจะลงทุนอะไรกันบ้างเราจะใช้จ่ายไปเที่ยวต่างประเทศกันยังไงต้องคุยหมดเลย <laughs> คนสองคนอยู่ด้วยกันต้องคุยหมดเลยนะคะอย่าคาดหวังว่าอีกคนนึงเขาจะรู้เองเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราต่างคนต่างที่มาต่างคนต่างแบบถูกการเลี้ยงดูมาไม่เหมือนกันบางคนไปเติบโตใน สิ่งแวดล้อมอีกแบบหนึ่งแต่เราบางทีเราเติบโตมากับสิ่งแวดล้อมอีกแบบหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณสองคนจะคิดเหมือนกันเป๊ะโดยที่ไม่บอกอะไรกันเลยเพราะฉะนั้นคุยกันเยอะๆว่าต้องการให้ความสัมพันธ์เป็นรูปแบบไหนข้อ9เราไม่เคารพซึ่งกันและกันนะคะ ยกตัวอย่างความไม่เคารพกันเช่นสมมุติว่าเราแทนสรรพนามเรียกคนที่เรารักคนเนี้ย หรือแฟนเราคนเนี้ย ในทางที่ไม่ดีเลยอ่ะแบบพูดเรียกชื่อเขาเปลี่ยนชื่อเขาเฉยเลยบางทีก็อาจจะชื่อน้องจอยอะไรเงี้ยหรือน้องฝนอ่ะสมมุตินะแต่จู่ๆคุณไปเรียกเขาอีกแบบนึงซึ่งเป็นสรรพนามที่ด้อยค่าเขาไปเลยอันนี้แสดงว่าเราไม่เคารพคู่ชีวิตของเราแล้วเราไม่เคารพแฟนแล้วเขาจะรู้สึกฝังใจมากนะคะที่เราเรียกเขาแบบด้อยคุณค่าเขาแบบนี้โอ้อันนี้นะทำให้หลายคนสะสมความรู้สึกไม่ดีแล้วก็เป็นเหตุให้เลิกรากันในความสัมพันธ์เยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นครูเกตมองว่าเวลาเราเรียกชื่อคนที่เรารักหรือคนที่เราใช้ชีวิตด้วยเนี่ยเขาคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาจะต้องได้รับการเรียกที่มัน ให้คนนั้นรู้ว่าเธอคือคนที่สำคัญในชีวิตของฉัน เนาะไม่ใช่ว่า เรียกปุ๊บเขารู้เลยว่าเขาไม่มีค่าเลย <laughs> อันนี้ไม่ work ข้อ10เนาะพยายามควบคุม เปลี่ยนแปลง <laughs> อีกคนหนึ่งให้เป็นอย่างที่เราคิด ซึ่งการพยายามทำอะไรแบบนี้คือการพยายามทำในสิ่งที่ ไร้ประโยชน์ที่สุดเลยนะคะเพราะว่า คนคนหนึ่งเขาจะไม่เปลี่ยนถ้าสมมุติเขาไม่เห็นตัวอย่างที่ดีหรือเขาไม่รู้สึกว่า คุณก็ทำได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่เปลี่ยนนะคะเขาแค่ฟังหูไว้หูฟังแล้วก็ทะลุหูซ้ายออกหูขวาไปเนาะ และจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราไป control พยายามเปลี่ยนอีกคนหนึ่งให้มันเป็นอย่างที่เราคิดนี่เป็นสิ่งที่ครูเกตมองว่าเป็นเรื่องที่ เสียเวลา <laughs> เสียเวลามากเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนใครได้เลยนะคะทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองแม้กระทั่งคู่ชีวิตเราก็ตามเขาก็มี แนวคิดไลฟ์สไตล์อะไรของเขาเขามีความฝันของเขาเขามีเป้าหมาย